อมเพรียงไม่รู้จะใช้คำว่าขอบคุณอย่างไรจริงๆนะคะวันนี้ผู้บริหารเราเช่นเดียวกันค่ะมาพร้อมเพรียงเพื่อแลกเปลี่ยนสำคัญที่เป็นธีมของงาน ซึ่งเราถือว่า ท่านคงทราบดีอยู่ตลอดเวลาในการที่ท่านประชาสัมพันธ์ให้เราคณะไหนไปเจอเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยศาสตร์ของใครที่ ชำนาญก็จะเชื่อมไปที่คณะนั้น แต่คณะแต่ละคณะจะรับผิดเรายังไม่สามารถจะทำได้ 2,549 ชุมชน เรากำลังคืบคลานให้ต้นแบบของตำบลที่มีชุมชนต้นเราไปเห็นคุณค่าของชุมชนท้องถิ่น ที่ทรัพยากรชุมชนเนี่ยมีคุณค่าในแต่ละชุมชน หรือการรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติของชุมชน โดยเฉพาะโครงการพระราชดำริเรายังมีโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นทุกปีนะคะ ที่จะลงชุมชนโดยบรรลุศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราจับเรื่องอะไรก็ตามนักศึกษาเราคณะจารย์เมื่อลงไปเห็นตำบลอำเภอใดที่น่าสมควรที่จะต่อยอดพัฒนาท่านเชื่อมาที่มหาวิทยาลัยทุกส่วนเพราะเราถือว่าเครือข่ายเป็นเรื่องสำคัญเราขอเป็นเครือข่ายกับทางท่านสื่อมวลชนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะพูดคืองานบริด ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะโดยทั้งหน่วยงานในมหาวิทยาลัยทุกหน่วยงานเราจะจัดขึ้นที่เวทีราชภัฏคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะที่ขับเคลื่อนโดยมีทุกคณะนะคะเข้ามามีส่วนร่วมเราจะได้ทราบว่ามันมีบทความทางธีมของมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นั้นในเนื้อในของบริกเดี๋ยวจะมีท่านผู้บริหารเขาเป็นลักษณะ outcome based education ค่ะทุกหลักสูตรจะต้องมีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้รับผิดชอบที่ได้อันนี้เป็นเนื้อในที่สองนะคะเนื้อในที่ต่อไปก็คือเป็นเรื่องการแสดงศิลปวัฒนธรรม
ดิฉันอาจารย์ภูริสาวัชเรงวงศ์นะคะ เป็น หัวหน้าสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ โดยในปีนี้นะ
เข้าใจในระบบควบคุมคุณภาพเพราะเราได้จดตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เรียบร้อยแล้วแต่เราไม่สังเกตเห็นว่าที่ได้การพูดมันจะเข้าสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นซึ่งเราจะทำงานร่วมกับจังหวัดได้เรียนท่านผู้ว่าไว้ด้วยนะคะ
ปีนี้นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจ
ในส่วนของการจัดงานครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะโครงการต่อมานะคะโครงการแข่งขันทักษะการตัดสินใจทางคลินิก
ที่เราทำตรงนั้นเพื่อจะได้พิสูจน์ว่า มันสามารถลงทุนแล้วมันจะ ทีนี้ คือ คนมีกับคนไม่มี อ้าว ถามคุณกฤษณะดูสิแต่ก่อนตอนที่ไม่มี
ที่จะผมมีข้อมูลเรื่องของตัวเลขปริมาณน้ำนะครับ ก็ปรากฏ
ใน อาชีพเหล่านี้ ถือว่า ทำ
ซึ่งราชภัฏทุกแห่งนะจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะเป็นวันที่พระองค์ท่านนั้นได้ให้นามแล้วก็มอบตราพระราชกรประจำพระองค์นะคะเพราะนั้น 14 กุมภาพันธ์ราชภัฏจึงเป็นวันสำคัญ และเราก็เป็นงานที่สำคัญที่จะมีการประชุมวิชาการระดับชาตินานาชาตินะครับแล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรม แล้วก็มีอีกหลายงานหลายส่วนที่ในงานราชภัฏนี้เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะทักษะทางวิชาการ ซึ่งมหาลัยถือว่างานวิชาการเป็นงานที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัยด้วย แล้วเป็นงานที่สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ สู่ชุมชนท้องถิ่นในภาพของธีมของมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นสถาบันศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและในทุกส่วนที่จัดงานในวันนี้ จะเป็นการจัดงานเพื่อให้สะท้อนภาพของพลังของมหาลัยราชภัฏที่ป้องกันเป็นสถาบันศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจริงๆค่ะ